โอเค ไปพังประตูกันก่อนเลยนะ ยูริสี่คน บ้าไปแล้ว เฮ้ย หน้าโบสถ์ต้องรีบพัง บ้าไปแล้วสี่ยูริ ไล่พังกล่องก่อนนะครับผม รอเฟสแรกนะ
Okay.
ตายทุกคน ถ้าเล่นผีพรายมาจากอันนี้ โอ้โห ไม่โดน อืม ไปก่อนเลย ไปสักก่อนเลยหนึ่งที มีคนวิ่งเข้ามาในนี้นะ เช็คนะครับ อืม ก้มหน้าไว้ก่อน ก้มหน้ากวดไว้ก่อน
Okay.
นะครับ อืม จะสู้เหรอ ล้มนะ ถ้าสู้ล้มนะ ถ้าสู้ล้มนะ ไอ้ตรงเนี้ยใครๆเขาก็รู้กัน ตรงเนี้ยใครๆเขาก็รู้ว่าต้องอยู่ตรงนี้ ไล่เลยนะครับผม อ้าว แตกไปนะครับ
งง งงไอ้สัตว์งง
ดูด อืม ตาบอดใช่ว่าจะตีไม่โดนนะ ตาบอดก็ตีโดนนะ
งง งงไอ้สัตว์งง
มีคนไปชุบนะครับ ไม่ให้ตั้งไง ก็ไม่ให้ตั้ง ทำไม ก็ไม่ให้ตั้งไง ดักหน้านะครับ โดดไปเถอะ
Okay.
อืม เจอจัมป์สแกร์นะ อืม ก้มต่ำไว้ก่อนนะครับ มาแล้ว ถือ ถือกล้องแล้วนะครับ อืม อืม ก้มต่ำไว้ก่อน มันถือกล้องนะ เราก็ดูดมันไม่ได้นะ อืม จัดไป หนึ่งศพ
นักเลงเหรอเฮีย
ดักหน้านะ มันวิ่งตรงมานะ มานี่ละ มานี่ละ ดูดไปก่อนนะครับ ดู stamina ไปก่อนนะ ดู ดูให้หมด วิ่งหนีอย่างเงี้ยชอบไปแล้วล่ะ ชอบไปแล้วล่ะ วิ่งอย่างเงี้ย ปักให้นะครับผม ไล่ต่อ น่าจะมีคนสวดหรือเปล่า แต่ก็สวดจริงนะครับผม ก้มต่ำไว้ก่อนนะครับ อื้อหือไม่โดน กลัวมั้ง กลัวมั้ง กลัวจังเลย ตายละยูริตัวเนี้ย แหม่ น้ำอ้าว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 พามาหาตัวดีซะด้วย พามาหาตัวดีซะด้วย ไปก่อนเลยมึงอะ ไปก่อนเลยมึงอะ คนแรก แล้วมัน แล้วมันสี่ยูรินะ ไอเราก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนเป็นตัวไหนซะด้วย อ้าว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 แหม เมื่อกี้กดไม่ทันนะ เมื่อกี้กดไม่ทัน ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน หาตัวที่ ไม่แดงก่อนนะ โอ้ยอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
งงงงไอ้สัตว์งง
นะครับ รับรองว่าเกมนี้ชนะนะ เดี๋ยวจะ ตัดลง YouTube แน่ สี่ยูริ สี่ยูรินะ อืม ชุดไทยมาเชียร์ โดดไหมล่ะ โดด โดด โดดนะ ให้ปล่อยให้มันชุบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตียูริตัวนี้สักนิดนึงนะ อืม ก็ใช่ว่าจะไม่โดนนะ ตาบอดอะ
งงงงไอ้สัตว์งง
ไม่ให้ชุบไง มีตัวชุบนะ ตัวนี้อีกสักสองทีได้ รู้สึก โอเค ดูดเลยนะครับ มันวิ่งมายาวเลยนะ โอ้พยันว่ะ ไม่เป็นไรยืนรอก่อน ยืนรอดูดก่อน ไม่รอดนะจ๊ะแบบนี้ ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยไม่รอดนะจ๊ะ หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือกล้องอย่างเดียวแล้ว เหลือกล้องอย่างเดียวแล้ว อ่ะไปเจอข้างหน้า ไปเจอข้างหน้า ปากเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าช้าไปหน่อยคนสวย
ไล่ยูริตัวนั้นเลยนะครับ ตัวที่มัน เอช พี เต็มอ่ะ อยู่ในศาลาพอดี เอ้ย อยู่ในโบสถ์พอดีเลย อืม อ่ะ ดูดให้หมด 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 ถือกล้องแล้ว อ้าว ถ่ายไวไปหนูเอ้ย ถ่ายไปยูริเอ้ย พี่ยังไม่ขึ้นมาเลย หนูกดซะแล้ว
งง งงไอ้สัตว์งง
อืม ทนทานด้วย โอ้ย มันว่ะ มันว่ะอย่างเงี้ย มีทนทานด้วยอ่ะ อืม ไปเจอข้างล่าง เดี๋ยวเจอข้างล่าง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เวลาแห่งความบันเทิงมาแล้ว เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย บ้านอ่ะ ออกไปช่วยเพื่อนว่ะ ไปช่วยเพื่อน โอ้ นู่นเลย นู่นเลย
Okay.
อื้อหือ โดนด้วย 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 ไม่ใช่ไม่โดน โดนด้วย เดี๋ยวเรารอเวลาหน่อยนะ
Okay.
รอเวลาหน่อยนะครับ รอไอ้นี่ cooldown นะ รอบัตร portal cooldown ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เรียบร้อยนะครับ ประตูมาแล้ว คิดว่ามันจะไปทางไหน คิดว่ามันจะไปทางไหน ออกประตูแล้วล่ะ แบบนี้ เราพลาดเองนะ เรียบร้อยออกประตูไปแล้ว
ไอ้สัส
อ่ะ อย่างน้อยก็โอเคอะยูริสี่คนเก็บไปสามนะ คือความจริงเมื่อกี้นะครับ จะต้องรอให้ไอ้ skill Blood Portal cooldown ให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยฆ่านะความจริงเนี่ย แต่เราใจร้อนไปนิดนึงไง ถ้าเมื่อกี้ฆ่าได้แล้ว Blood Portal ขึ้นอ่ะ มันจะได้หาได้เลย
Okay.
เรียบร้อยนะครับ ได้ไป แปดร้อยนิดๆนะ โอเค ไป ไปต่ออีกเกมหนึ่งนะครับ